มาเข้าเรื่องที่สี่เลยแล้วกัน เรื่องที่สี่เนี่ย ชื่อเรื่องว่าเอ้ยนี่มันรอยเลือดหรือเปล่าวะ
อืม
เรื่องเนี้ยมันเกิดเมื่อหลายปีก่อนกับครอบครัวของเขา ครอบครัวของเขาเนี่ยประกอบไปด้วย เขา แล้วก็พี่ชายของเขา แล้วก็พ่อแล้วก็แม่ ด้วยความที่พ่อเนี่ยทำงานแล้วก็ต้องย้ายที่อยู่ไปเรื่อยๆ บริษัทอ่ะเขาก็จะหาที่อยู่ให้พ่อ บริษัทพอมาที่หนึ่งที่บริษัทหาให้ก็เป็นบ้านหลัง ใหญ่หลังหนึ่งเลย ดูดีเลยมีสวนที่กว้างมีบ้านที่ใหญ่หลังบ้านเดียวสองชั้น ข้างล่างมีห้องหนึ่งห้องนอน แล้วเป็นห้องนั่งเล่น ข้างบนก็มีสองห้องนอน ไอ้สามห้องนอน เป็นห้องสไตล์ญี่ปุ่นหนึ่งห้องแล้วก็ห้องแบบโมเดิร์นอีกสองห้อง ทีนี้ ทุกคนน่ะก็แลดูถูกใจบ้านหลังนี้มากเลย พอ ย้ายเข้าไปอยู่สักพักอ่ะก็เกิดเรื่องแปลกๆกับครอบครัวของเขา เรื่องเนี้ยมันแปลกตรงที่ พ่อเขาเริ่มโดนคนแรกเลย พ่อเขาเริ่มจากเป็นคนที่ใจเย็น เริ่มกลายเป็นคนที่อารมณ์ร้อนเริ่มเกรี้ยวกราด อันนี้พ่อใน part ของพ่อเขานะพ่อเขาก็แบบทำงานกลับมาก็ชอบทะเลาะชอบหาเรื่องนู่นเรื่องนี่ พี่ชายของเขาอ่ะ ก็แปลกไปจากเป็นคนที่เก่งมีเพื่อนเยอะเรียนดี กลับกลายเป็นคนที่เกรดตกเยอะมาก แล้วเพื่อนก็ บูลลี่อ่ะ หาว่าหยิ่งบ้างแหละหาว่า อวดเก่งบ้างแหละ พี่ชายเขาก็แบบ เครียดนะเนาะกลับมาก็ต้องทะเลาะกับพ่อจนมันมีครั้งหนึ่ง เขาทะเลาะกับพ่อเนี่ยพี่ชายกับพ่อเนี่ยเขาทะเลาะกับ กันหนักมาก จน เขาอะตัวเขาเองอะต้องเข้าไปห้ามแล้วก็ได้ลูกหลง ได้แผลที่แขนมาจนต้องไปเย็บอะสี่เข็มเลย หลังจากนั้นอะสถานการณ์ในบ้านเราอะก็เริ่มไม่ดี พอพ่ออะ ไม่ได้ ทะเลาะกับพี่ไม่ได้อะก็ไปลงที่แม่
อืม
เออ แม่เขาก็เป็นคนที่ต้องเก็บอะไรหลายๆอย่างไว้ ทีเนี้ยอยู่มาวันหนึ่ง พ่ออะ ล้มป่วย จนต้องเข้าโรงพยาบาลเลย เป็นอาทิตย์เลยนะ พอออกจากโรงพยาบาลเสร็จปุ๊บอะเขากลับมาอยู่บ้านอะ เขาก็ปรากฏว่า เขาบ่นหนาวอะ ทั้งที่คนอื่นอะไม่ได้หนาวนะบ่นหนาวหนาวมากเลย จนต้องเอาฮีเตอร์อะ มาเปิดให้เขาอะ สองถึงสามตัวจนห้องนั้นอะอุณหภูมิสามสิบอะ
โอ้โห
ก็ จนพ่อกับแม่เอ้ยจนตัวเขาอยู่ไม่ได้เขาก็เลยต้องขึ้นไปอยู่ข้างบน ทีเนี้ย แม่เขาอ่ะเขาอยู่ไปเรื่อยๆอยู่ไปเรื่อยเรื่องอ่ะมันก็แบบว่า ชวนเพื่อนมาบ้านอ่ะเพื่อนก็ไม่ค่อยอยากจะมาหรอก เออไม่รู้ทำไมเหมือนกัน จนมีวันหนึ่งแม่ก็ล้มป่วยอีกคนหนึ่ง จนแม่กลายเป็นผู้พิการไปเลยเขาไม่ได้บอกว่า แม่ป่วยอะไร วันนั้นน่ะเขา พ่อออกไปตีกอล์ฟ วันนั้นเป็นวันอาทิตย์พ่อออกไปตีกอล์ฟพี่ออกไปอ่านหนังสือที่ห้องสมุด เขาก็อยู่กับแม่สองคนนั่งดูทีวีอยู่ข้างล่าง ทีเนี้ย เขาก็นั่งดูทีวีไปเขาได้ยินเสียง เขาได้ยินเสียงคนเปิดประตูอยู่ชั้นสอง เขาเลยถามแม่ว่าแม่พี่กลับมาแล้วเหรอ แม่ก็ตอบอย่างใจเย็นว่าไม่นะ เขาก็เริ่มตื่นตระหนกแล้วทีนี้ว่าเฮ้ย แม่ถ้าอยู่กันสองคนแล้วมันอาจจะเป็นคนหรือเป็นโจรก็ได้นะ แม่แม่ก็ตอบอย่างใจเย็นว่าไม่ใช่หรอก เสียงเนี้ย ฉันน่ะได้ยินบ่อยแล้วฉันอยู่ตอนฉันอยู่คนเดียวอ่ะ ฉันก็ได้ยินเสียงเนี้ยเดินรอบบ้านเหมือนกันฉันชินละ ในใจเขาคิดว่าแบบ เออ ถ้าแม่อยู่ได้อะ แล้วไม่เป็นไรอ่ะก็คงไม่มีอะไรหรอก แต่ทีเนี้ย ด้วยความที่ว่าเขาจับสังเกตได้อะว่าบ้านหลังนี้มันมีอะไรแปลกๆอยู่ทำไมทุกคนในบ้านถึง ผิดปกติไป เขาก็เริ่มสำรวจบ้านละเอียดขึ้นทุกซอกทุกมุมปรากฏว่า เขาอะเห็น รอยเลือด รอยเลือดเก่าๆอะ ป้ายตรงทางเดินชั้นล่างอะ เป็นทางยาวเลยเว้ยตรงกำแพงแล้วก็ตะโกนว่าแม่ นี่มันรอยเลือดนะเนี่ยแม่หรอกอ๋อเหรอ แม่กลายเป็นคนที่เย็นชากับทุกอย่างเลย ทีนี้ เขาก็หาหาไปเรื่อยอะหาขึ้นชั้นสองด้วยเขาก็เห็นว่ามันมีรอยเลือดอีกแล้ว แต่รอบเนี้ยมันเป็นรอยเลือดที่แบบกระเด็นตามกำแพงอะ ที่ถ้าไม่สังเกตก็จะไม่เห็นเลยเพราะว่ามันเก่าแล้วมันแห้งแล้วอะ เออ จน ที่ห้องเข้าไปถึงห้องพี่ชายเขาอะเขาถือวิสาสะเข้าไปเว้ย ปรากฏว่าเขาเห็นคราบตรงลูกบิดประตูอะ เป็นรอยเลือดอีกจุดหนึ่งแล้วก็ตรงพื้นอะเป็นรอยแบบมือแค่แค่ปลายนิ้วอะพยายามดันตัวเองอะ ขึ้นจากกำแพงอะอะไรเงี้ย เออ แล้วหลังจากนั้นไม่นานอะ พ่อเขาก็ต้องเปลี่ยนที่ทำงานใช่ไหม เขาก็ต้องย้ายบ้าน หลังจากย้ายบ้านออกไป แล้วอะครอบครัวเขากลับเริ่มกลับมาดีขึ้นพ่อก็เริ่มกลับมาเป็นคนใจเย็นลง เริ่มอะไรลงเนี้ย เวลาผ่านไปหลายปี เขานึกได้เรื่องเนี้ยเขาก็เลยไปคุยกับพี่ พี่ก็บอกว่า สาเหตุที่กูไม่ค่อยอยู่บ้านอะ เพราะว่ากูได้ยินเสียงแบบนั้นอะ ไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืนอะ กูได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้อะ อยู่ในห้องกูตลอดเวลาเลยเว้ย นั่นแหละคือสาเหตุที่กูไม่ค่อยอยู่บ้าน เออ แล้วพอเขากลับมาที่เมืองเนี้ยเขากลับมาเยี่ยมเมืองเขากลับมาเที่ยวเมืองเนี้ยเขาได้ผ่านมาเขาเลยแวะมาดูบ้านหลังนั้นอะ ปรากฏว่าบ้านหลังนั้นอะถูกรื้อทิ้ง แล้วก็ถูกสร้างเป็นคอนโดไปแล้ว แล้วเขาก็ได้เจอเพื่อนเก่าอ่ะ แล้วก็เลยถามสาเหตุว่าบ้านหลังนี้มันมีอะไร เพื่อนเขาก็บอกไม่รู้อ่ะ แต่ที่รู้ๆคือที่เขาไม่ค่อยอยากมาบ้านอ่ะ เพราะบ้านอ่ะ หลังนั้นอ่ะ พอเขาเข้าไปเขารู้สึกแบบหนักๆ เขารู้สึกอึดอัด เขาเลยไม่ค่อยอยากมา เรื่องก็ประมาณนี้ครับ